ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสี่น้อยนะคะ คลิปนี้ปกติ VIP ค่ะ รอบที่ผ่านมานะคะ ได้อยู่นะทุกคน
จอโจ
มาครบทุกนอยเลยนะ
ของพี่วี9ใบ
กิจมา5นะคะ แล้วก็พิเศษมา เห็นไหม351นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มา17เน้นๆนะคะ พิเศษนะ ปกติ <coughs> มา2เด้งเลยนะคะ มาทั้ง17แล้วก็มาทั้ง21นะ VIP ก็มานะคะ มาไหลมาฟัน4ค่ะ มาฟัน4นะ มาครบเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ใครตามก็ได้ตังค์อยู่นะ <coughs> นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจับให้7372นะ มันออก32อ่ะ มาได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วทุกคน มา3ตัวได้อะไร เดี๋ยวไปวันนั้นนะคะ124นะ ไปฟัน1นะคะ ลอง4ถ้าไป1ก็10 14 17 40 43 47แต่นี่คือเราจะเจาะทั้ง4น้อยให้เลยนะคะ ที่คิดว่าจะมานะทุกคน ซื้อ07อย่าลืม01นะ12อีกแล้วทุกคน05 19นะคะ ซื้อ19ก็อย่าลืม16นะ มันเป็นอะไรที่เจ็บใจนะทุกคนบอกเลย กันไว้นิดนึงก็ยังดีนะคะ24 17อีกแล้ว1กัน17ไว้หน่อยนะคะ36ค่ะ <coughs> ประมาณนี้แค่นี้เองนะคะวันนี้27แล้วก็12นี่คือเน้นๆนะทุกคน <coughs> 07อยู่ไหนอ่ะนี่07เนี่ยเน้นๆเหมือนกันนะนะคะ15 ปากกาสีเหลืองนี่คือเน้นนะคะทุกคนประมาณนี้นะ ไปตัวเด่นเด่นก็32 36 39 62 65 69ซื้อ62อย่าลืม92แค่นั้นเองนะคะถ้าไปอันนี้ก็10 14 17 40 43 47อันนี้คือ4หน่อยนะคะประมาณนี้ อ่ะขอให้โชคดีนะคะ